สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของคุณครูแมวเหมียวเด้อกินข้าวแลงแล้วแล้วก็อุ๊ยรู้สึกสบายอกสบายใจมานั่งเบิ่งอ่าคลิปเจ้าของแล้วเห็นคอมเมนต์ใต้คลิปโอ้หลากหลายเนาะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของน้องฮักแพงมาให้กำลังใจคุณครูเนาะค่ะใต้คลิปอ่าอย่างล้นหลามเลยก็บอกว่าคุณครูอ่าแบบนั้นแบบนี้เนาะก็เป็นภาพที่อ่านแล้วเป็นข้อความที่อ่านแล้วก็เฮ็ดให้คุณครูรู้สึกได้ถึงถึงความสุขแล้วก็รอยยิ้มที่ที่จะเปื้อนบนใบหน้าเนื่องจากว่าทุกคนก็ให้กำลังใจว่าคุณครูได้มาเว้าเรื่องราวของน้องฮักแพงจริงๆก็คือเว้ามาเรื่อยๆนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะบ่ทันโดนใจน้องฮักแพงอันปานใดเนาะว่าช่วงหลังมาก็เลยแบบเพิ่นมาโดดเด่นในวงของสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็เลยคล้ายๆแบบว่าเฮาก็ได้เบิ่งหมอลำอ่าเป็นคณะแรกของฤดูกาลนี้ก็เฝ้าติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเพิ่นได้เว้าเรื่องราวของเพิ่นเพราะว่าวงที่หนึ่งบ่ทันบ่ทันได้แสดงเนาะบัดนี้ก็ได้ได้มาวงวงสองก่อนก็ถือว่าเป็นจังหวะและโอกาสที่ให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของฮักแพงได้รู้จักคุณครูนะคะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ต้องขอบคุณนะคะในในกำลังใจที่มอบให้พร้อมกับอ่าช่วงจังหวะที่คุณครูเว้าถึงบ่อยๆเนาะคุณครูมุกเพิ่นก็ได้มาแต่งเพลงหัวใจบ่ขาดตรงให้ป๊าดเป็นที่ถูกอกถูกใจของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็ถือว่าเป็นคำเว้าที่อ่าที่โดนใจ ทาง เอฟ ซี ทั้งเบิดเลยเพราะว่าเพราะว่าหยังก็คือทุกมื้อทุกมื้อก็คือเพิ่นพากันไปเติมเงินให้มันเต็มโต่งนะคะแต่ว่าตัวนี้เฮาบ่บ่ได้เติมแค่เงินบ่เติมแค่ปัจจัยแต่เฮาเติมความฮักความแพงลงไปซุมื้อซุมื้อนะคะก็เต็มโต่งได้ทุกมื้อทุกมื้อก็ถือว่าเป็นคำที่พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ของน้องฮักแพงอ่าประทับใจแล้วก็คุ้นชินกับคำนี้เนาะคุณครูแม่เหมียวก็เริ่มรู้จักแล้วเนาะว่าเออมันบ่เต็มโต่งบ่เต็มโต่งแบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆบัดนี้ก็เลยมีคำคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งที่เว้าบอกว่าหยังก็อ่าให้น้องน้องนี่เปรียบเสมือนหยังก็ซุปตาร์อ่าคือเปรียบเสมือนซุปตาร์เป็นลิซ่าน้อยหยังแบบเพิ่นก็สิเว้ากันแบบนั้นเนาะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังนั่นคือความรู้สึกหลายคนบอกคือเอาไปเปรียบใส่คนนั้นคือเอาไปเปรียบใส่คนนี้แต่คุณครูก็เลยได้ความคิดได้ไอเดียว่าอาจจะบ่ทันได้โด่งดังโดดเด่นเท่ากับศิลปินที่เพิ่นมีชื่อเสียงระดับโลกระดับหยังเนาะเปรียบเทียบคนอื่นบ่ได้หลายๆคนมาฟังเบิ่งโอ๊ยมาเคืองนะเป็นหยังคือคืออ่าแบบนั้นแบบนี้เสียงยังบ่เป็นยังบ่ดีปานใดคือเอามาเปรียบเทียบใส่นั่นคุณครูก็เลยจะขอมาเปลี่ยนคำเว้าตัวนั้นใหม่ว่าถึงแม้อาจจะบ่ทันได้โด่งดังในสื่ออ่ามีชื่อเสียงก้องระดับโลกแต่ว่าขอให้น้องๆตอนนี้ก็คือน้องฮักแพงอยู่ในอ่าความรู้สึกของพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี เป็นศิลปินที่เป็นซุปตาร์ที่อยู่ในใจของพ่อๆแม่ๆดีกว่าเนาะค่ะเนาะใส่คำนี้ดีกว่าเพราะว่าในอนาคตนั่นคือสิ่งที่น้องต้องต้องต้องก็ต้องวาดฝันแล้วก็ก้าวให้ถึงอ่าเนาะค่ะคือเพลงอันหยังก็หัวใจบ่ขาดตรงตอนจบที่เว้าถึงเนาะค่ะนั่นคือสิ่งที่น้องต้องก้าวไปให้ถึงแล้วก็วาดฝันตามความฝันของเจ้าของเพราะฉะนั้นคำคำนี้คุณครูก็เลยอยากจะให้พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ได้ถูกอกถูกใจก็เลยใส่คำว่าหยังก็อ่าเป็นซุปซุปตาร์ตัวน้อยขวัญใจพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี นะคะซึ่งมันมีบทเพลงบทเพลงหนึ่งที่ครูมุกวรพงษ์กับคุณครูแม่เหมียวเลยล่ะค่ะตัวนี้คือเพลงซุปตาร์ตัวน้อยได้แต่งไว้นำกันแต่อุ๋งอิ๋งเขามา วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงใหม่ก็เลยได้แต่งเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อคาดหวังว่าสักมื้อหนึ่งอุ๋งอิ๋งจะเป็นคนดังและเป็นซุปตาร์ตัวน้อยๆครองใจพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ไว้ว่าจั่งซั้นซึ่งณปัจจุบันมันก็เป็นดังนั้นแล้วก็เลยคิดว่าเพลงตัวนี้ล่ะลองเอามาประกอบภาพน่ารักน่ารักของน้องฮักแพงเบิ่งคุณครูก็เชื่อว่าเพลงนี้ก็อ่าขอให้น้องเป็นซุปตาร์ตัวน้อยขวัญใจพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี คือกันนะอ่ะยืมยืมเพลงของอุ๋งอิ๋งมาใส่ซึ่งคุณครูก็เว้าอ่าแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันก็เข้ากับลักษณะของน้องฮักแพงได้ณเวลานี้อาจจะบ่ทันได้โด่งดังเท่ากับคนอื่นๆแต่คุณครูเชื่อว่าอีกบ่โดนบ่นานความดังความปังก็สิเป็นอ่าดังความตั้งใจความคาดหวังของพ่อๆแม่ๆแล้วก็ตัวน้องเนาะอันนี้คืออนาคตที่เราต้องไปให้ถึงถ้าเรามีฝันเป็นของเจ้าของแล้วก็อ่าฝึกซ้อมแล้วก็พัฒนาเจ้าของเนาะเอาเดี๋ยวฟังเพลงนี้เบิ่งเนาะค่ะว่าจะเป็นจั่งใดถูกอกถูกใจพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี บ่เพลงซุปตาร์ตัวน้อยนะคะมอบให้น้องฮักแพงได้ประกอบภาพน่ารักน่ารักลองพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ฟังเบิ่งแล้วเป็นแบบใดก็ใต้อ่าคลิปนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะทักทายยามแลงอ้าวมีตุ๊กตาตัวน่ารักมีแก้มเป่าๆแล้วคิดพ้อว่า <laughs> ตุ๊กตาแก้มเป่าไข่ยังก็ไข่น้องฮักแพงก็คิดพ้อเนาะคุณครูก็เป็นคนมักตุ๊กตานะคะ <laughs> มีเยอะแยะนะคะก็ซื้อมาเรื่อยๆนะคะเห็นตัวใดน่ารักก็ซื้อมามีทั้งแพงมีทั้งถูกแหละนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวฟังเพลงเบิ่งค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นตาแพงแท้ลาซุปตาตัวน้อยๆหลายปี FC เฝ้าคอยคอยว่าปีนี้คงดีกว่าเดิม มาใหม่ต่อแต่พี่น้องมาแม่ดูแลส่งเสริม มาไลมีใหม่มาเพิ่มมาช่วยประเดิมรับขวัญคนงาม บ้านฮักสาวหน่อยมีบออีแม่อีพ่อใกล้ไกลไตรทามยามลูกสาวลามายาม ยามลูกสาวลามายาม เมื่อแลงพอการอยู่บนเวที เสือสาดเตรียมมาให้พร้อม มาเป็นแรงใจลูกสาวคนนี้ เสียงร้องเสียงลำบอดีย้อนลาคนนี้น้องใหม่ไต่ดาวย้อนลาคนนี้น้องใหม่ไต่ดาว ขอแรงใจ อีลา ลุงป้าพากันมามวน สาวน้อยลำเพลินล้วนๆแลงนี้อย่าไปใส่มาเตรียมมาลายรับขวัญคนเก่งดนตรีบรรเลงเมื่อขึ้นสอดแจงยามตาเว้นแดงจังไว้ขึ้นบ้าน สืบสานตำนานหมอลำนี้ มารวมยินดีซุปตาน้อย ซุปตา น้อย บ้านฮักสาวหน่อยมีบออีแม่อีพ่อใกล้ไกลไตรทามยามลูกสาวลามายาม ยามลูกสาวลามายาม เมื่อแลงพอการอยู่บนเวที เสือสาดเตรียมมาให้พร้อม มาเป็นแรงใจลูกสาวคนนี้ เสียงร้องเสียงลำบอดีย้อนลาคนนี้น้องใหม่ไต่ดาวย้อนลาคนนี้น้องใหม่ไต่ดาว ขอแรงใจ อีลา ลุงป้าพากันมามวน สาวน้อยลำเพลินล้วนๆแลงนี้อย่าไปใส่มาเตรียมมาลายรับขวัญคนเก่งดนตรีบรรเลงเมื่อคืนสอดแจงยามตาเว้นแดงจังไว้ขึ้นบ้าน สืบสานตำนานหมอลำนี้ มารวมยินดีซุปตาน้อย ซุปตา น้อย